วัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวเพิ่งออกจากโรงแรมมาเนี่ยนอนโรงแรมนี่ครับเมื่อคืนเนี้ยติดริมทะเลที่ Scarborough ครับนี่มาเที่ยวติดทะเลครับเนี่ยเราเลยมาถ่ายรูป ถ่ายรูปดูนะ Scarborough ฮะดูเมืองนะโรงแรมติดบนเขาติดชายทะเลสวยวิวสวยมากนี่เป็นหน้าหนาวนะครับ นี่หน้าหนาวนี่นักเรียนหน้าหนาวนี่เห็นไหมนี่เป็นหน้าหนาวครับนี่หน้าหนาวครับนี่มากับน้องส้มหาเที่ยวกันริมหน้าหนาวครับเนี่ยขนาดหน้าหนาวยังคนไปเดินเล่นริมทะเลได้เนี่ยดูครับหน้าหนาวนะฮะนี่หน้าหนาวถ้าหน้าร้อนนะฮะหน้าร้อนเนี่ยคนเยอะมากเลยลมแรงมากดูหน้าร้อนเนี่ยยังเดินเนี่ยริมชายทะเลเนี่ยจะมาถ่ายรีวิวบรรยากาศให้มันคืนนอนเนี่ยฮะโรงแรมเนี่ย Scarborough สกาบโรนี่ครับสวยมากทะเลนะเนี่ยถ้าหน้าร้อนเนี่ยคนในชายหาดจะเต็มครับนี่ ทะเล บรรยากาศเย็นๆเนี่ยนี่คือชายหาดเย็นมากเลยเดินเนี่ยเรือดำน้ำเนี่ยนะครับติดกันเนี่ยเมืองแยกออกจากยอร์กนี่โรงแรมครับไว้แอนด์
ไม่ต้องฉีดแล้วมั้ง
เดี๋ยวโทรหาอาร์ต
โทรไปก็ไม่รับสายไง
ดินโทรหาอาร์ตดิ
เออลองโทรหามันดู
เที่ยวทะเลถ่ายรูปบรรยากาศสวยตอนช่วงหน้าหนาวเนี่ยหนาวมากตอนเย็นเนี่ยนะนี่
เนี่ย
ฮะโอ้นี่เลยมาพาน้องลินมาเที่ยว
โอเคโอเคเออเขาเพิ่งโทรมาตามเนี่ยโอเค
น้องส้ม
ลงไปยัง
ก็วันนี้กลับวันนี้แหละก็ไปมาดูเรียบร้อยแล้วแหละนี่ก็ survey
เดินกลับนี่หนาวแล้วเดี๋ยวไปธุระต่อแล้วในเมืองโอเคครับนี่ให้ดูนะครับบรรยากาศนี่ฮะนี่สองสาวครับมา นี่ไกด์
แกบอกทำไมนัดเช้าจัง
ท่องเที่ยว
ก็10 โมงอ่ะ
อืม
มันไม่มีใครมีเวลาให้เจ้าอย่างนี้นะคนก็ต้องไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ไปนี่แถวโรงแรมแถวหลอนะ
ไม่พี่บอก10
นี่
โมงก็บอกโอเคแล้วไงไม่งั้นพี่จะได้ไม่ต้องนัด
อันนี้เป็น ผับบาร์
ฉันไม่บอกนัดเช้าจัง
ผับบาร์ ครับนี่เรามาดื่มหน้าร้อนนี่คนเต็มแถวนี้เต็มหมดแล้วเนี่ยเป็นโรงแรมที่พักโอ้โหเก่าแก่มาก โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ถ่ายให้ดูกันสวยๆ นี่เป็นเวลา9 โมงฮะ ให้ดู สวยงามมาก
ฟ้าส่งที่จางแท้
ครับเมืองสกาโบลัสครับ โอเค ชัดแจ๋ว โอเคครับคลิปนี้แค่นี้กันนะครับ ให้ดู ความสวยงามเมือง scaborouh ครับ scaborouh โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ พอดีเนี่ยเดฟ เดฟครับ เป็นไกด์นำเที่ยวครับ Hi เดฟ ไกด์นำเที่ยวครับเลยพามาเที่ยวฮะนี่ฮะที่ scaborouh เลยมาแอบถ่ายนี่ที่โดมนี่ว่าจะมากินข้าวกันครับนี่มาริมทะเลติดเขาฮะติดเขา อันนั้นช่วงออกมานอกเมืองนิดนึงฮะเนี่ยโดดเข้าไปปุ๊บอันนี้เป็นเขาที่อยู่ในเมืองที่เขามาเที่ยวกันสกาบล่าดูนี่เขายื่นออกไปเหมือนเรือดำน้ำนะครับเห็นไหมนี่เรามาเที่ยวก็เลยแบบว่า มาดมมาชมบรรยากาศนะ บรรยากาศในริมทะเล scaborouh ที่จริงถ่ายในเมืองนะเมืองเขาสวยมาก อันนี้คือมันเป็นหน้าหนาวถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนโอ้โหคนเต็มไปหมดครับเนี่ยให้ดูครับ ที่เขายื่นลงไปเหมือนเรือดำน้ำเลยฮะเนี่ย อันนั้นเป็นเขาสร้างบ้านก็อยู่บนเลยข้างบนนะนั่นแหละตรงที่เราเป็นตัวในเมืองนะนี่เราก็เลยถ่ายมาให้ดู นี่บรรยากาศ เย็นๆเนี่ยไม่หนาวแล้ว ก็กำลังดีฮะสบายสบายในข้างหลังเป็นเขา scaborouh เป็นยอร์กแล้วคนยอร์กเรียกออกมาไอ้คนแยกจากยอร์กมาเป็นเมืองเล็กเหมือนบ้านเราเรียกว่าอำเภอเลยฮะ มาเนี่ยนะเนี่ยครับ ให้ดู บรรยากาศ ริมทะเลอังกฤษเนี่ย หน้าร้อนเดี๋ยวมันติดอันดับ1 ใน 3ของนี่นะ scaborouh ตรงมันเป็นที่โค้งที่โรงแรมเยอะที่ตอนพัก ที่พักที่ออกมานอกหน่อย อันนั้นจะเป็น ที่แหล่งท่องเที่ยวคนเยอะมากขนาดถ้าฝนนี่คนยังเยอะนะ ครับ คือวันนี้ลมแรงนะฮะคลื่นใหญ่ๆครับ แล้วก็มานั่งครับ มาถึงโรงแรมบ้านบนเขาไปตอนนี้อากาศคือไม่ค่อยดี โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยว เพิ่งออกจากโรงแรมมาเนี่ย นอนโรงแรมนี่ครับเมื่อคืนเนี่ยติดริมทะเล ที่ scaborouh scaborouh ครับ นี่มาเที่ยวติดทะเลฮะเนี่ย เราเลยมาถ่ายรูป ถ่ายรูป ดูฮะ Scarborough ฮะดูเมืองฮะโรงแรมติดบนเขาติดชายทะเลสวยวิวสวยมากนี่เป็นหน้าหนาวนะครับ นี่หน้าหนาวนี่นักเรียนหน้าหนาวนี่ นี่เป็นหน้าหนาวครับนี่ หน้าหนาวครับนี่มากับน้องส้ม หาเที่ยวกันริม หน้าหนาวครับเนี่ยขนาดหน้าหนาวยังคนไปเดินริมทะเลฮะ ดูครับหน้าหนาวฮะ นะฮะนี่หน้าหนาวถ้าหน้าร้อนนะฮะหน้าร้อนเนี่ย คนเยอะมากเลยลมแรงมากดูหน้าร้อนเนี่ย นี่เดินเนี่ยริมชายทะเลฮะเนี่ย เดินมาถ่ายรีวิวบรรยากาศเนี่ยคือนอนเนี่ยฮะโรงแรมเนี่ย Scarborough นะ Scarborough นี่ครับ สวยมาก ทะเลนะเนี่ย ถ้าหน้าร้อนเนี่ยคนในชายหาดจะเต็ม ครับนี่
เอา
เลย
นะคะ
นี่ครับโอ้ย บรรยากาศเย็นๆเนี่ย นี่คือชายหาดข้างล่างเนี่ยเดินเนี่ย เดิน เรียบน้ำเลยนะครับ ติดกันเนี่ย เมืองแยกออกจากยอร์ก โรงแรมครับไว้แอนด์
ไม่ต้องฉีดแล้วมั้ง
เดี๋ยวโทรหาอาร์ต
โทรไปก็ไม่รับสายไง
ดินโทรหาอาร์ตดิ
เออลองโทรหามันดู
นี่มาเที่ยว ทะเล ถ่ายรูปบรรยากาศสวย ตอนช่วงหน้าหนาวเนี่ยหนาวมากเย็นเนี่ย นะ นี่
ไปดูยังเนี่ย
โอ้นี่เลยมาพาน้องลินมาเที่ยว
โอเคโอเคเออเขาให้โทรมาตามเนี่ยโอเค
น้องส้ม
ลงไปยัง
ก็ วันนี้กลับวันนี้แหละก็ไปมาดูเรียบร้อยแล้วแหละนี่ก็ survey ดู
เดินกลับในหนาวแล้วได้ไปธุระต่อแล้ว ในเมือง โอเคครับนี่ให้ดูนะครับบรรยากาศ นี่ฮะนี่สองสาวครับมา
จ้ะจ้ะโอเคจ้ะ
นี่ไกด์
แกบอกทำไมรับเช้าจัง
ท่องเที่ยว
ก็4 โมงอ่ะ มันไม่มีใครมีเวลาให้เจ้าอย่างนี้นะคนก็ต้องไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ
ไปนี่แถวโรงแรมแถวหลอนะ
ไม่พี่บอก4
นี่
โมงก็บอกโอเคโมงไม่งั้นพี่จะได้ไม่ต้องนัด
อันนี้เป็น ผับบาร์ ครับว่า ครับนี่เรามาดื่มหน้าร้อนเนี่ยคนเต็มแถวนี้เต็มหมดแล้วเนี่ยเป็นโรงแรมที่พักโอ้โหเก่าแก่มาก โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับถ่ายให้ดูกันสวยๆ นี่เป็นเวลา9 โมงฮะ ให้ดู สวยงามมาก เมือง scaborouh ครับโอเคชัดแจ๋ว โอเคครับคลิปนี้แค่นี้กันนะครับ ให้ดู ความสวยงามของ เมือง scaborouh ครับ scaborouh โอเคครับ สวัสดีครับ